เรื่องเล่าจากหนังสือฆราวาสบรรลุธรรม โดยท่านอาจารย์อัจฉราวดี วงศ์สกล บทที่ 3 เรื่อง วิปัสสนาครั้งแรกในชีวิต ข้าพเจ้าผ่านการปฏิบัติวิปัสสนาเข้มข้นไปอย่างยากเย็น โดยในวันที่ 7 แทบคิดจะหนีออกจากศูนย์ปฏิบัติ แกล้งตกบันไดดีกว่า จะได้กลับบ้าน เดชะบุญ ข้าพเจ้าอยู่ต่อจนจบ เพราะมักสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น จบสิ้นการปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้รู้สึกถึงจิตใจที่เย็น สงบระงับ ในแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยในชีวิต ยิ่งพื้นฐานจิตใจเดิมที่เป็นคนมักโกรธรุนแรง ชนิดทำลายข้าวของ โกรธจนรู้สึกชิงชังตัวเองว่า ทำไมจึงมีไฟแห่งความโกรธอยู่ในใจได้ขนาดนี้ ต่อเมื่อได้มีโอกาสชำระจิตให้บริสุทธิ์ ได้มาทรมานกิเลสในตน ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง และมีศรัทธาในธรรมของพระพุทธเจ้ามากขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงกับศรัทธาต่อการหลุดพ้น และยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้รับการชี้ทางแบบตรงๆ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนใจเย็นขึ้น และมีจิตเมตตาต่อคนอื่นได้มากกว่าแต่ก่อน มีความคิดอยากชวนผู้อื่นไปปฏิบัติบ้าง จะได้มีความสงบร่มเย็นใจ เช่นที่ข้าพเจ้าได้สัมผัส แต่ความโลภและความยึดมั่นถือมั่นยังมีอยู่เต็มเปี่ยม ตัณหาจึงพาให้โลดแล่นอยู่ในโลกลวงนี้ต่อไป แผนธุรกิจมากมายจึงพรั่งพรูสวนทางกับการละวางได้ แม้ว่าการภาวนานั้นจะเข้มข้นเมื่อเทียบกับการปฏิบัติในสายอื่นๆ แต่คงยังเข้มไม่พอสำหรับผู้มีกิเลสหนาเช่นข้าพเจ้า เมื่อกลับมาและไม่ได้ปฏิบัติต่อเนื่อง เพราะมัวแต่วุ่นวายกับเป้าหมายตะกายฝันของตัวเอง Wake up call ที่ทำให้ข้าพเจ้าตื่นมาพร้อมกับเสียงกระแทกโทรศัพท์อย่างแรง ที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระแทกใส่หูพนักงานผู้หนึ่ง ที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจ เมื่อได้สติรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ข้าพเจ้าเหมือนคนที่ตื่นขึ้นอีกครั้ง กับการกระทำอันน่ารังเกียจในภาพของนักบุญผู้ออกปฏิบัติธรรม นี่เราเป็นได้ขนาดนี้เชียวหรือ กลับจากปฏิบัติก็กลายเป็นเทพ เผลอไม่นานกลายเป็นมารเสียแล้ว เมื่อพิจารณาเห็นว่าไม่ได้การเสียแล้ว ข้าพเจ้าโดนกิเลสถล่มจนเสียขวัญและเสียหาย ทั้งแก่ตนเองและสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ผู้อื่น อีกทั้งยังทำให้ผู้ที่มองภาพผู้ปฏิบัติวิปัสสนา ว่าจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงที่ดี ต้องรู้สึกผิดหวัง และผิดคาดกับการเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ข้าพเจ้าจึงออกไปปฏิบัติใหม่อีกครั้ง และมีความพยายามในการกลับมาภาวนาอย่างต่อเนื่องที่บ้าน ไม่ทิ้งหายไปเช่นที่เคย เหมือนจะได้ แต่ก็ยังไม่ได้ แล้วผลที่ได้จากการปฏิบัติก็เป็นดังเดิม เย็นขึ้น แต่ไม่ได้ละอัตตาและความยึดมั่นลงไป ที่เป็นแบบไม่รู้ตัวก็คือ เมื่อขึ้นนั่งเบาะขับรถกลับบ้าน ข้าพเจ้าเปิดเสียงเพลงฟังดังลั่น จำได้ไม่ลืมว่าเป็นเพลงของ Angels Robbie Williams ราวกับตนเป็นนางฟ้ากำลังบินกลับบ้าน ความรู้สึกเหมือนเพิ่งได้รับอิสรภาพหลังติดคุกมา จิตระเริงและลิงโลด เหมือนที่ได้ดูในหนังเวลาคนแอบหนีจากบ้านไปเที่ยว อนิจจา จิตที่โง่เขลาเพิ่งเบาอยู่แท้ๆ ก็เพิ่มพูนสังขารทันทีที่เหยียบคันเร่ง บางเบาจากความโกรธ แต่กลับเพิ่มพูนความหลงอารมณ์เข้ามาแทน แม้สภาวะจิตจะดีขึ้น ลดความโกรธได้มากขึ้น แต่ตัณหายังคงที่ เมื่อไปเข้าคอร์สใหม่ ทั้งๆที่ข้าพเจ้าก็มุ่งมั่น แต่ช่วงเวลาพักสั้น ข้าพเจ้าก็มีจิตใจเตลิด มองใบไม้ก็คิดว่าสวยดี จะเก็บไปเป็นแรงบันดาลใจคอลเลกชันใหม่ ข้าพเจ้าเหมือนคนงมหินในมหาสมุทร พอเก็บขึ้นมาได้บ้างบางก้อน แต่ก็ไม่ใช่ก้อนที่ตนค้นหา จนคืนวันหนึ่ง ขณะที่ได้ฟังธรรมบรรยายของท่านอาจารย์โกเอนกา จิตของข้าพเจ้าไปจับเอาคำคำหนึ่งอย่างหมายมั่นว่า ให้ตัดกิเลส คำนี้คำเดียว เปลี่ยนชีวิตข้าพเจ้าไปตลอดกาล